ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ
ยี่สิบ สัตว์แปลกใต้ท้องทะเลลึกที่คุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เมื่อนึกถึงสัตว์ที่อยู่ในทะเลหรือมหาสมุทรหลายคนอาจคิดถึงแต่ปลาวาฬปลาโลมาปลาฉลามเต่าและสัตว์อื่นๆที่เรารู้จักเพียงไม่กี่อย่าง ที่จริงแล้วในมหาสมุทรของเรานั้นมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากมายหลายชนิดหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไปซึ่งสามารถปรับตัวให้อยู่ได้กับสภาพแวดล้อมต่างๆมิสเตอร์ไอสตวยวันนี้จะพาไปดูสัตว์แปลกๆในทะเลที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนจะมีชนิดใดบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรไปดูชนิดแรกกันเลยค่ะ หนึ่ง ปลาบาเรนอาย ปลาบาเรนอายเป็นปลาน้ำลึกที่ถูกค้นพบอาศัยอยู่ในน้ำลึกมากกว่า สองพัน ฟุตหรือ หกร้อย เมตรบริเวณเขตน่านน้ำแคลิฟอร์เนียกลาง ซึ่งเป็นการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ของปลาที่มีหัวเป็นโดมโปร่งใสมีขนาดลำตัวยาวประมาณ หก นิ้วหรือ สิบห้า เซนติเมตรบริเวณส่วนหน้าที่เห็นสองจุดเล็กนั้นไม่ใช่ตาแต่เป็นอวัยวะรับกลิ่นและที่เห็นเป็นโดมสีเขียวนั้นคือตัวกรองแสงอาทิตย์จากด้านบนและมีดวงตาเป็นจุดเล็กๆเหนือรูรับกลิ่น สอง ปลาน้ำแข็งจระเข้ ปลาน้ำแข็งจระเข้หรือปลาเลือดขาวเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำเย็นบริเวณแอนตาร์กติกาและทางใต้ของอเมริกาใต้พวกมันมีร่างกายใสและมีเลือดที่ใสเหมือนน้ำ เนื่องจากเลือดของมันไม่มีฮีโมโกลบินหรือไม่มีเม็ดเลือดแดงเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเพียงชนิดเดียวในโลกที่ไม่มีฮีโมโกลบินปลาน้ำแข็งจระเข้กินเคยโคพีพอดแพลงก์ตอนและปลาเป็นอาหาร พวกมันมีระบบเผาผลาญที่อาศัยเพียงออกซิเจนที่ละลายในเลือดใสๆของพวกมันที่มีความเชื่อว่าออกซิเจนจากน้ำถูกดูดซึมเข้าทางผิวหนังของปลาโดยตรงทั่วไปปลาจะดูดซึมออกซิเจนผ่านเหงือก สาม หอยเบี้ยลิ้นเฟลมิงโก ที่เราเห็นสีส้มเหลืองดำที่ดูสดใสบนตัวของเจ้าหอยเบี้ยลิ้นเฟลมิงโกนั้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวมันเองแต่เป็นเสมือนเสื้อผ้าที่ปกคลุมมันอยู่ ขนาดตัวของมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด ถึง หนึ่งจุดสามแปด นิ้วเท่านั้นเอง อาศัยอยู่ในน่านน้ำเขตร้อนของมหาสมุทรแอตแลนติกทางทิศตะวันตกจากนอร์ทแคโรไลนาไปยังชายฝั่งทางตอนเหนือของบราซิลรวมทั้งเบอร์มิวดาทะเลแคริบเบียนอ่าวเม็กซิโกและแอนทิลเลสเบียน สี่ มังกรทะเลใบหญ้า มังกรทะเลใบหญ้าเป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งในวงปลาจิ้มฟันจระเข้และม้าน้ำมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับมังกรทะเลใบไม้ซึ่งเป็นปลาชนิดที่ใกล้เคียงมากที่สุด เพียงแต่มังกรทะเลใบหญ้ามีระยางต่างๆน้อยกว่ามีความยาวเต็มที่ได้ถึง สี่สิบห้า เซนติเมตรแต่ขนาดโดยทั่วไปประมาณ สามสิบ เซนติเมตร พบกระจายพันธุ์เฉพาะตอนใต้ของออสเตรเลียเท่านั้นและเกาะทัสมาเนียเหมือนกับมังกรทะเลใบไม้ โดยอาศัยอยู่ตามกองหินและแนวปะการังหรือกอสาหร่าย พบได้ในระดับความลึกถึง ห้าสิบ เมตร เป็นปลาที่มีพฤติกรรมการขยายพันธุ์เช่นเดียวกับปลาชนิดอื่นในวงเดียวกันคือตัวผู้เป็นฝ่ายอุ้มท้อง ตัวเมียจะวางไข่ได้ครั้งละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ฟองในหน้าท้องของตัวผู้ไข่ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนถึงจะฟักเป็นตัว ตัวอ่อนเมื่อฟักออกมาแล้วจะกินอาหารได้เลยทันทีและว่ายน้ำเป็นอิสระได้เอง ห้า มังกรทะเลใบไม้ มังกรทะเลใบไม้เป็นปลาทะเลกระดูกแข็งชนิดหนึ่งเป็นวงเดียวกันกับม้าน้ำมีความยาวเต็มที่ได้ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรพบทางตอนใต้และตะวันตกของทวีปออสเตรเลีย ถือเป็นปลาเฉพาะถิ่นมักอาศัยอยู่ในกระแสน้ำอุ่นในความลึกตั้งแต่ สามถึงห้าสิบ เมตรมีจุดเด่นตรงที่มีครีบต่างๆลักษณะคล้ายใบไม้หรือสาหร่ายทะเล ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นปลาที่มีความสวยงามที่สุดในโลกซึ่งครีบเหล่านี้ไม่ได้มีไว้ว่ายน้ำแต่ใช้สำหรับอำพรางตัวจากศัตรูและยังใช้หาอาหารอีกด้วย กินอาหารจำพวกแพลงก์ตอน กุ้งและครัสเทียนขนาดเล็กๆการผสมพันธุ์และวางไข่เนื่องจากมังกรทะเลใบไม้ไม่มีถุงหน้าท้องเหมือนม้าน้ำแต่ตัวเมียมีไข่ติดอยู่กับใกล้ส่วนหางซึ่งเต็มไปด้วยเส้นเลือดที่มีอยู่มากมายซึ่งพัฒนาขึ้นมาเฉพาะตัวผู้ในช่วงผสมพันธุ์เท่านั้น เมื่อผสมพันธุ์กันตัวเมียจะวางไข่บริเวณหางของตัวผู้ซึ่งจะม้วนงอเข้าปริมาณไข่ราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟองหรือเต็มที่ สองร้อยห้าสิบ ฟองใช้เวลาฟักเป็นตัวราว สี่ถึงหก สัปดาห์ หก หมึกแก้ว หมึกแก้วเป็นปลาหมึกตาโตขนาดใหญ่และลักษณะของตาจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ชนิดของมันรูปร่างบวมกลมยาวเหมือนซิก้าหนวดเล็กขนาดตั้งแต่ สิบ เซนติเมตรไปจนถึง สาม เมตร จุดเด่นคือตัวมันใสมากๆจนเห็นภายในเลยก็ว่าได้ทำให้มันสามารถพรางตาหลบศัตรูหรือหาอาหารก็ได้พบอยู่ในทะเลลึกเกือบทั่วโลกอาหารของมันคือแพลงก์ตอน เจ็ด หมีน้ำ หมีน้ำเป็นสัตว์ขนาดเล็กเมื่อโตเต็มที่มีขนาดเพียง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนตัวที่เล็กที่สุดมีขนาดเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร มันมีมากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์ โดยมากเป็นพวกกินพืชส่วนน้อยกินแบคทีเรียและกินสัตว์สามารถพบได้ทั่วโลกตั้งแต่ที่ยอดเขาหิมาลัยที่ความสูงกว่า หกพัน เมตรจนถึงในทะเลลึกถึง สี่พัน เมตร ไม่ว่าจะเป็นที่ขั้วโลกหรือในบริเวณเส้นศูนย์สูตรมันอยู่ได้ในที่ที่มีแรงดันสูงถึง หกพัน เอ ที เอ็ม ซึ่งแรงดันปกติที่มนุษย์อยู่ทุกวันนี้คือแรงดันบรรยากาศมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เท่านั้น หมีน้ำได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ทรหดที่สุดในโลกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ลบสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปด องศาได้ประมาณ หนึ่ง นาที และที่ ลบสองร้อย องศาองศาอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง วัน สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในที่มีอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด องศาองศาทนรังสีได้มากกว่ามนุษย์ถึง หนึ่งพัน เท่า แปด แตงกวาทะเล แตงกวาทะเลเป็นสัตว์ที่เพิ่งถูกค้นพบได้ไม่นานในอ่าวเม็กซิโกตอนเหนือที่ความลึก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ลักษณะตัวของมันมีสีแดงโปร่งใสมองจนเห็นระบบย่อยอาหารมันกินเศษซากตะกอนที่อุดมสมบูรณ์เป็นอาหาร เก้า แมงกินลิ้น แมงกินลิ้นเป็นปรสิตจำพวกกุ้งกั้งปูมีความยาวตั้งแต่ สามถึงสี่ เซนติเมตร แมงกินลิ้นจะเข้าไปในปากของปลาทางเหงือกและเกาะที่ลิ้นของปลา แมงกินลิ้นจะใช้ก้ามที่ขาสามคู่หน้าหนีบลิ้นของปลาไว้ทำให้เลือดออกยิ่งแมงกินลิ้นตัวโตขึ้นลิ้นของปลาก็จะมีเลือดไหลเวียนได้น้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งลิ้นนั่นฝ่อเนื่องจากขาดเลือดจากนั้นแมงกินลิ้นจะเอาตัวเองติดกับกล้ามเนื้อลิ้นซึ่งปลาจะใช้แมงกินลิ้นได้เหมือนลิ้นปกติ แมงกินลิ้นจะดูดเลือดหรือไม่ก็กินเนื้อเยื่อของของปลาเป็นอาหารโดยไม่ได้กินเศษอาหารของปลาแต่อย่างใด ได้มีการพบปลาที่ถูกแมงกินลิ้นเกาะในสหราชอาณาจักร ซึ่งปกติแล้วจะพบแมงกินลิ้นในแถบชายฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียทำให้มีการคาดเดาว่าแมงกินลิ้นอาจจะเพิ่มถิ่นหากินมากขึ้น แต่ก็เป็นไปได้ว่าแมงกินลิ้นตัวนี้อาจจะเพียงแต่ติดไปกับปลาซึ่งว่ายน้ำไปจากอ่าวแคลิฟอร์เนียเพียงตัวเดนนียวอ สิบ ดาวขนนก ดาวขนนกเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับดาวทะเลหรือที่คนทั่วไปนิยมเรียกกันว่าปลาดาวซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ปลาและไม่ได้มีส่วนคล้ายกับปลาเลย โดยส่วนใหญ่สัตว์ทะเลกลุ่มนี้จะคืบคลานหากินอยู่บนพื้นทรายใต้ท้องทะเลแต่ดาวขนนกแตกต่างจากพวกนั้นเพราะมันชอบเกาะอยู่บนโขดปะการังหรือยอดหินบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลผ่านยิ่งน้ำไหลแรงมันยิ่งชอบ เพราะเจ้าดาวขนนกนั้นจะคลี่ระยางแขนจำนวนมากออกไปเพื่อดักจับอาหารที่ลอยมากับกระแสน้ำส่งเข้าไปทางช่องปากที่อยู่ตรงศูนย์กลางลำตัวด้านล่าง มันมีอวัยวะยึดเกาะที่อยู่ด้านล่างลักษณะคล้ายรากของต้นโกงกางคอยเกาะจับเกาะกับพื้นปะการังอย่างมั่นคงไม่ว่ากระแสน้ำจะไหลแรงเพียงใด สิบเอ็ด ซาบ ซาบเป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งตัวของมันจะโปร่งใสยาวประมาณ หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตรลักษณะกลมตรงกลางป่อง และมักต่อเป็นลูกโซ่เคลื่อนตัวตามกระแสน้ำกินสาหร่ายโดยการอ้าปากรับน้ำถ้าเข้าไปแล้วก็กรองน้ำออกเก็บส่วนที่เป็นอาหารไว้ ซาปะถือว่าเป็นสัตว์ที่ช่วยลดโลกร้อนได้ เพราะเวลาซาปะกินสาหร่ายเข้าไปก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในสาหร่ายก็จะถูกขับออกมาในรูปของเสียแล้วก็จมลงสู่พื้นทะเล จึงทำให้ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผิวน้ำลดลงมักพบได้ในเขตน่านน้ำต่างๆของประเทศออสเตรเลีย สิบสอง แมงป่องทะเล แมงป่องทะเลเป็นสัตว์ขาปล้องที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีที่แล้วปัจจุบันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วลักษณะทั่วไปของมันก็ตามชื่อเลย คือมีก้ามหน้าเป็นคีมใหญ่ๆสองอันและมีหางยื่นออกไปยาวๆเหมือนแมงป่องปลายหางอาจเป็นหนามแหลมหรือแผ่นแบนก็ได้แมงป่องทะเลบางชนิดอาจมีความยาวสูงสุดได้ถึง สองจุดห้า เมตร ตัวอย่างได้แก่เจ้าของฟอสซิลก้ามที่ถูกขุดพบในปี สองพันเจ็ด ถือว่าเป็นสัตว์ขาปล้องที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีชีวิตบนโลกนี้ สิบสาม หวีวุ้น หวีวุ้นเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับแมงกะพรุนมีลำตัวใสเป็นทรงกลมมีแผ่นหวีที่ช่วยให้หวีวุ้นเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างมีประสิทธิภาพในทะเล หวีวุ้นเป็นนักล่าที่ดุร้ายโดยใช้แส้เส้นยาวๆสองเส้นเป็นเครื่องมือจับเหยื่อส่งเข้าปากบนแส้ทั้งสองมีกาวที่มีคุณสมบัติเป็นเลิศซึ่งสามารถดักจับเหยื่อ คล้ายกับทำให้เกิดอาการชาและติดแน่นบนแส้ลำตัวหวีวุ้นประกอบด้วยเซลล์ที่เปล่งแสงเรืองอย่างสวยงามในยามค่ำคืนซึ่งเป็นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่ช่วยล่อเหยื่อให้ติดกับได้ สิบสี่ หมูทะเล หมูทะเลเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในกลุ่มปลิงทะเลน้ำลึกมีลักษณะอ้วนกลมผิวสีชมพูมีปากที่คล้ายจมูกหมูจึงไม่แปลกที่พวกมันจะถูกเรียกว่าหมูทะเล กินอาหารพวกเศษซากพืชซากสัตว์ที่ปะปนอยู่ในโคลนของพื้นทะเลพบได้ในมหาสมุทรแอตแลนติกแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียที่ความลึกมากกว่า หนึ่งพัน เมตร สิบห้า Black Swallow Black Swallow เป็นปลาทะเลน้ำลึกมีขนาดโตเต็มที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรซึ่งสามารถขยายท้องตัวเองได้ สามถึงสี่ เท่าของขนาดตัวปกติ และมีขากรรไกรที่กว้าง ดังนั้นมันจึงสามารถกลืนปลาที่มีขนาดใหญ่กว่ามันได้ปลาชนิดนี้จะอยู่ใต้ทะเลลึกประมาณ เจ็ดร้อยถึงสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เมตร พบได้ในเขตร้อนทั่วโลก สิบหก หนอนบอบบิด หนอนบอบบิดเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลโตเต็มที่มีความยาวถึง สาม เมตร มันมีอาวุธและวิธีมากมายที่จะใช้ฆ่าเหยื่อของมันนั่นรวมไปถึงเขี้ยวของมันที่จะตัดเหยื่อขาดเป็นสองท่อน หรือแม้กระทั่งพ่นพิษใส่เหยื่อเพื่อที่จะได้กินง่ายๆพวกมันสามารถพบได้ทั่วไปในเขตน้ำอุ่นที่ความลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรและยังพบได้ทั่วโลกอีกด้วย สิบเจ็ด ปลาฉลามกอบลิน ฉลามก็อบลินเป็นปลาฉลามน้ำลึกที่พบเห็นตัวได้ยากเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในวงและสกุลเดียวกันนี้ก็ยังดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์มีชีวิตมีความยาวเต็มที่ สามถึงสี่ เมตรปลาฉลามกอบลินมีลักษณะเด่น คือบริเวณส่วนหัวด้านบนที่มีส่วนกระดูกที่ยื่นแหลมออกไปข้างหน้าเหนือกรามบนในปากเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม ซึ่งส่วนหัวที่ยื่นยาวออกไปนั้นด้านล่างประกอบไปด้วยอวัยวะเล็กๆหลายร้อยอันที่ทำหน้าที่เหมือนเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นไฟฟ้าของสิ่งมีชีวิตต่างๆเพื่ออาหาร ซึ่งได้แก่ปูหรือสัตว์น้ำชนิดต่างๆที่หลบซ่อนตัวลงในพื้นโคลนใต้ทะเลซึ่งเป็นสถานที่หาอาหารได้ยากยิ่ง อีกทั้งกรามยังสามารถขยายออกมาเพื่อพุ่งงับเหยื่อมิให้หลุดไปได้อีกด้วยฉลามก็อบลินอาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกได้มากกว่า หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งอาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ไล่ไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ สิบแปด ดาวตะกร้า ดาวตะกร้าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเลจำพวกหนึ่งเป็นสัตว์ทะเลที่มีวิวัฒนาการน้อยที่สุดในกลุ่มสัตว์ไฟลัมเอไคโนดอมาทา โดยถือกำเนิดมาจากยุคคอร์บอนิฟอรัสมีลักษณะคล้ายดาวเปราะทั่วไปอาศัยอยู่ตามพื้นทะเลมีแขนหลายแขนมีอายุยืนเต็มที่ได้ถึง สามสิบห้า ปีและมีน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม เหมือนกับสัตว์จำพวกอื่นในไฟลัมเดียวกันคือแลกเปลี่ยนแก๊สและระบบไหลเวียนโลหิตตามท่อลำเลียง เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไฟลัมเอไคโนดอมามีความยาวได้ถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัว สิบสี่ เซนติเมตร สิบเก้า ปลา บรอบ ปลาบรอบสามารถพบเจอได้ในก้นทะเลซึ่งมีความกดอากาศมากกว่าระดับทะเลทั่วไปถึง สิบสอง เท่า โดยปกติแล้วความกดอากาศมากขนาดนี้จะทำให้ประสิทธิภาพของกระเพาะปลาลดต่ำลง แต่ปลาบรอบมีหนังเป็นแพรวุ้นหุ้มหนาแน่นยิ่งกว่าท้องน้ำจึงลอยตัวอยู่เหนือพื้นทะเลได้โดยไม่หมดกำลังใช้พลังงานน้อยที่สุด จึงทำให้ปลาบรอบไม่จำเป็นต้องมีกล้ามเนื้อและข้อดีอย่างแรกก็คือมันสามารถทิ้งตัวลงมาจับเหยื่อจากด้านบนจึงเป็นการดีกว่าจะเข้าจู่โจมจากด้านหน้า เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากการที่เหยื่อต่อสู้ได้ปลาบรอบอาศัยในน้ำลึกนอกชายฝั่งออสเตรเลียแผ่นดินใหญ่และในแทสเมเนีย ยี่สิบ ปลานกฮูก ปลานกฮูกเป็นปลาขนาดราวๆ ยี่สิบ เซนติเมตร มีดวงตากลมโตผิวหนังปกคลุมด้วยเกล็ดเล็กๆเลื่อมทองเขียวและน้ำเงินสดใสสองข้างตัวเป็นครีบขนาดใหญ่คล้ายกับปีกที่กึ่งโปร่งใส พบได้ในเขตอุ่นของมหาสมุทรแอตแลนติกทะเลแคริบเบียนอ่าวเม็กซิโกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นยังไงกันบ้างค่ะกับ ยี่สิบ สัตว์แปลกใต้ท้องทะเลลึกที่คุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปแปลกๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้เลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ